ใช้ประโยชน์ และรางวัลนี้ขอแสดงความยินดีกับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยครับ ก็นับว่าเป็นรางวัลอันภาคภูมิใจและรางวัลทรงเกียรติจากทุกๆหน่วยงานนะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ยังให้เกียรติอยู่ด้านบนเวทีต่อสักครู่นะครับเพื่อที่ลำดับถัดไปจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญท่านปลัดยังให้เกียรติอยู่ด้านบนเวทีลำดับต่อมาเรียนเชิญท่านประธานกรรมการสวกครับท่านชวลิตชูขจร และเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสวกครับดรวิชาญอิงศรีสว่างร่วมถ่ายภาพพร้อมกับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้ง ห้า รางวัลเมื่อสักครู่นี้นะครับในช็อตแรกนะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลสำคัญเลยนะครับท่านผู้มีเกียรติครับตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาจากทาง ARDA นั้นก็ได้สนับสนุนงานวิจัยไปแล้วกว่า สามพันสี่สิบสอง โครงการ สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจรวมกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และพัฒนานักวิจัยด้านการเกษตรกว่า สองหมื่น คนครับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้กับ ARDA AGRINEXT Thailand สองพันยี่สิบห้า ในงาน Toyota Farm Expo สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เวทีเพียงแค่แสดงผลงานเท่านั้น แต่คือการพิสูจน์ว่าพลังงานวิจัยไทยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ และพร้อมต่อยอดสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ และในช็อตต่อไปนี้นะครับ ผมต้องขอนะเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตนะครับ เรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารและทีมงานทุกท่านนะครับ ร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านถาวรทันใจนะครับรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านสรรเสริญอัจจุตมานัทครับ คุณเลอศักดิ์ริ้วตระกูลไพบูลย์ครับคุณเสริมสุขสลักเพชร ดรจุรารัตน์ตันประเสริฐ คุณดาเรศกิตติโยภาส คุณอนันต์สุวรรณรัตน์ ดรวีรชัย นาควิบูลย์วงศ์ ดรจิรวรรณแย้มประยูร คุณสุกัญญาธีรกุลเลิศ คุณพันพิมลชัญญานุวัฒน์ ดรสุวิทย์ชัยเกียรติยศ คุณกุลวราโชติพันธ์โสพลนะครับต่อไปครับคุณกุลวราโชติพันธ์โสพลนะครับ และดรสิริกรวิวรวงศ์นะครับ ร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในการมอบโล่รางวัลนักวิจัยดีเด่นและงานวิจัยดีเด่นโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือว่า ARDA นั่นเองนะครับและหลังจากนี้นะครับหากท่านใดที่จะเดินไปเยี่ยมชมในโซนเวทีของ AgriNext เองนะครับรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในงานนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติเดินเยี่ยมชมพร้อมกับสนับสนุนภาคการเกษตรได้เช่นเดียวกันนะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของหน่วยงานต่างๆทั้งด้านการศึกษาด้านการวิจัยครับด้านนวัตกรรมที่สามารถนำไปขับเคลื่อนภาคการเกษตรและนำไปสู่ความยั่งยืนนั่นเองครับกดไลค์อีกหนึ่งช็อตนะครับทุกท่านครับ ให้ร่วมถ่ายภาพพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมขออีกหนึ่งช็อตนะครับ เรามีความน่ารักมาร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีด้วยนะครับ น้องไอด้าและน้องอาด้าเชิญเลยครับ เป็นตัวแทนของ Young Smart Farmer ใช่ไหมฮะ นะฮะ ครับ นี่แหละครับ ที่จะร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีเรียนเชิญเลยนะครับ ทุกท่านมองกล้องตรงกลางค้างไว้สักครู่นะครับ กดไลค์หนึ่งช็อตเลยครับ นับว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจและต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆหน่วยงานที่ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นและงานวิจัยดีเด่นในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรครับหรือว่า ARDA ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านอีกครั้งนะครับกราบขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านประยูรอินสกุลรวมไปถึงคณะผู้บริหารทุกๆท่านเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วกับการมอบรางวัล นักวิจัยดีเด่นและงานวิจัยดีเด่นในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้ภาคการเกษตรในทุกวันนี้ต้องมีงานวิจัยเป็นอาวุธสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อยกระดับเกษตรกรไทยจากการผลิตแบบดั้งเดิมนะครับไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนและสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการยกระดับเกษตรกรไทยให้ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงภายใต้สภาวะทางการแข่งขันทางการค้าของโลกนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะขออนุญาตพักเบรกเวทีกลางกันสักครู่ในช่วงบ่ายโมงนะครับเราจะมีกิจกรรมในทุกๆวันไปจนถึงในช่วงเย็นเลยนะครับท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสวนาการพูดคุยและกิจกรรมสนุกสนานอีกมากมายเรียนเชิญทุกท่านมาจับจองพื้นที่ที่บริเวณเวทีกลางได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันกับเวที Toyota Farm Expo สองพันยี่สิบห้า ช่วงนี้พักสักครู่ครับ